สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ฝากฟ้าฝากดินซึ่งเขียนโดยคุณวิมลไสนิ่มนวลนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยกับความหวัง เนื้อหาใจความเนี่ยคุณวิมลเริ่มต้น ด้วยการตั้งคำถามก่อน คำถามว่าประเทศไทยเรา มาถึงความอับจนเนี่ยได้ยังไงครับ มาได้ยังไงครับ นี่เป็นคำถามที่คุณวิมลตั้งต้นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีการอธิบายความ บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าจำกันได้ก่อนที่เราจะมีการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนั้นเนี่ยนะครับคนไทยเรามีความหวังเหลือเกินบอกว่าเมื่อเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ยความหวังคือจะมีพรรคการเมืองที่ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐไม่ใช่พรรครวมไทยสร้างชาติ หวังอย่างนั้นแล้วประชาชนจะอยู่ดีมีสุขสักทีหนึ่งเพราะว่าจะได้พรรคของฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นมาบริหารประเทศไม่ใช่พรรคของทหารหรือพรรคของสามลุงอีกต่อไป ไอ้ความเชื่อตรงนี้นะครับ มันฝังหัวมานานแสนนานแล้วนะครับว่าทหารเนี่ยโง่บ้างอะไรบ้างเข้ามาปกครองประเทศก็เพราะต้องการอำนาจและผลประโยชน์เฉพาะของพวกตนซึ่งในอดีตมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ไม่เว้นแม้แต่คณะราษฎรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะทำอะไร ทำอย่างมุ่งมั่นแค่ไหนก็ตามไม่เคยถูกใจประชาชนส่วนมากซึ่งผมหมายถึงเรื่องการพัฒนาแล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ ส่วนนักการเมืองเนี่ย เขาไม่ถูกใจอยู่แล้วครับเพราะว่าทหารเข้ามายึดอำนาจและก็ผลประโยชน์ของพวกเขาไป เก้าปีเลยมีแต่เสียงของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแล้วก็นักวิชาการ รวมถึงสื่อนะครับพูดกรอกหูกันอยู่แทบทุกวันนั่นแหละครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีผลงานอะไรเลย พลเอกประยุทธ์เนี่ยประเทศชาติสูญเสียโอกาส พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำให้ประเทศชาติตกต่ำ พลเอกประยุทธ์เนี่ยทำให้ประชาชนลำบากยากแค้นพูดกันอยู่อย่างนี้แหละครับทุกวี่ทุกวัน บรรดาคนดังในวงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นตัวตลกและพวกที่หัวกลวงทั้งหลายเนี่ย ก็ออกมาหยามด้วยเช่นเดียวกัน โดยใช้คำว่าผอนงรจตกมซึ่งย่อมาจากคำว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด หรืออย่างตลกบางคนก็ใช้คำว่าเอารปภ.มาขับเครื่องบิน พอพูดมาอย่างนี้ก็ขานรับกันอย่างเอิกกระเริกเลยนะครับ มันเหมือนกับ มีหมาตัวหนึ่ง ไอ้หมาตัวเนี้ยเวลามันเห่าปุ๊บเนี่ย หมาตัวอื่นๆมันก็จะเห่าตามไปด้วยโดยที่ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้หมาตัวแรกมันเห่าทำไม เห่าไปเพื่ออะไรไม่รู้หรอกครับ คุณวิมลบอกว่าผมเขียนเสมอมาใน Facebook และก็ในคอลัมน์นี้นะครับว่าประชาชนโง่และโลภเราจะตายกันหมด ย้ำนะครับประชาชนโง่และโลภเราเนี่ยจะตายกันหมด คืออย่างนี้นะครับ ตอนที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคแต่ละพรรคเขาหาเสียงกันเนี่ย เขาก็พยายามที่จะโชว์นโยบายลดแลกแจกแถมเพื่อเอามาแข่งกัน มีทั้งเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเรื่อยไปจนถึงเงินสวัสดิการอื่นๆเช่นเบี้ยคนชราบ้างคนพิการบ้างผู้บาดเจ็บอย่างนี้เป็นต้น ทำราวกับว่าประเทศไทยเราเนี่ยผลิตเงินได้เองใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะครับนโยบายแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง พรรคเพื่อไทยเรียกคะแนนด้วยนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท พรรคก้าวไกลเรียกคะแนนด้วยนโยบายรัฐสวัสดิการทำงานน้อยแต่ได้เงินมาก พ่วงด้วยการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองและการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พรรคการเมืองทั้งสองพรรคเนี่ยประกาศว่าจะปิดสวิตช์สามปอ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จด้วยดี พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล คุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพลงของพวกเสื้อแดงที่ร้องกันก่อนหาเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลือกเศรษฐาเราจะเป็นเศรษฐี และเสียงประกาศของคุณเศรษฐาในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งที่บอกว่าประชาชนจะได้ใช้แก๊ส ใช้น้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าราคาถูกลงครอบครัวใดมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาทพรรคเพื่อไทยจะเติมให้ครบ ประสานเสียงกับเสียงของคุณแพทองธาร ที่เธอบอกว่าปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ และตอนนี้เป็นยังไงครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ รัฐบาลบริหารประเทศมาหนึ่งปีแล้วนะครับเสียงของคุณเศรษฐากับเสียงของคุณแพทองธารเนี่ยเงียบไปแล้ว แต่มันกลับดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในโลกออนไลน์และจะดังขึ้นไปเรื่อยๆและยังคงดังอยู่ในหัวผมจนต้องเขียนย้ำในวันนี้เนี่ยแหละครับ นับตั้งแต่วันแรกที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล มาจนถึงวันนี้เนี่ยคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ดูเอาเถอะครับคุณเศรษฐาเนี่ยบินว่อนไปต่างประเทศนะครับไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พยายามที่จะผลักดันเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะแจกให้ได้ จะสร้างบ่อนคาสิโนอย่างนี้จะให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินไทยได้นานเก้าสิบเก้าปีอย่างนี้จะให้สามารถซื้อคอนโดมิเนียมได้ร้อยละเจ็ดสิบห้าอย่างนี้ ส่วนคุณแพทองธารเนี่ยก็พล่ามเอาแต่เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ทั้งสองคนเนี่ยใช้เงินภาษีทั้งนั้นเลยนะครับคำถามคือว่าแล้วประชาชนได้อะไรบ้างครับ ได้อะไรครับ สิ่งที่ประชาชนได้เนี่ยคือตลาดร้านค้าน้อยใหญ่ทั่วประเทศแม้แต่ห้างสรรพสินค้า แทบจะไม่มีคนเดินเลยนะครับ คนตกงานคนว่างงานมีจำนวนมากขึ้นนับตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นต้นมา มีคนตกงานไปแล้วเนี่ย สองหมื่นห้าพัน คน โรงงานปิดกิจการไปแล้ว สองพัน แห่งแล้วก็จะปิดตามมาอีกมากขนาดไหนไม่มีใครรู้หรอกครับ คนส่วนมากที่ยังมีรายได้ ก็อยู่กันแบบไม่พอกับรายจ่าย เพราะว่าราคาสินค้ามันแพงขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการประกาศของรัฐบาลว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท พร้อมกับการปรับเงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่ให้สูงขึ้นและเพิ่มเงินบำนาญขั้นต่ำในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เป็นหนี้ธนาคารแทบทั้งหมดเนี่ยก็เลยไม่มีเงินไปส่งรถส่งบ้าน ยอมให้ถูกยึด เฉพาะรถยนต์นับตั้งแต่ช่วงต้นปี โดนยึดไปแล้วเกือบๆจะ สามแสน คันนะครับส่งผลให้ธนาคารเนี่ยมีหนี้เสียมากกว่าช่วงโควิดซะด้วยซ้ำไป ทั้งหมดนี่แหละครับเป็นปัญหาของคนจนกับคนชั้นกลางระดับล่างที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศนี้ เป็นฐานรากที่กว้างใหญ่มากของสังคมแบบพีระมิดการแก้ปัญหาเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่แก้ได้ด้วยการแจกเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าจะแจกในชื่อของรัฐสวัสดิการหรือการหว่านถ้อยคำแห่งความหวังไปวันๆหนึ่งเท่านั้นแก้ไม่ได้หรอกครับ คุณนิมนต์บอกว่าปัญหา เกิดที่ฐานรากของสังคม เราก็ต้องเข้าไปแก้ที่ฐานรากของสังคมนะครับซึ่งรัฐบาลนี้เนี่ยสำแดงให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่มีปัญญาที่จะแก้ได้หรอกครับ